กรรมลิขิตชีวิตเป็นเช่นดังฝัน เอาอะไรเที่ยงแท้แต่ละวัน ล้วนแปรผันหมุนเวียนแปรเปลี่ยนไป เจ้ากรรมอยู่ที่ใจ นายเวรอยู่ที่กาย ไม่ต้องหาเจ้ากรรมนายเวรที่ไหน ถ้าเราพูดคิดทำดี เจ้านั่นแหละคือเจ้าของกรรม นายของเวร สิ่งที่ต้องเคารพคือพ่อแม่ สิ่งที่ต้องคิดแก้ คือนิสัย สิ่งที่ต้องลืมเสียคือความใน สิ่งที่ต้องทำให้ได้คือความดี สิ่งที่ต้องมีไว้คือสติ สิ่งที่ต้องทิ้งไปคือปัญหา สิ่งที่ต้องพกติดตัวคือปัญญา สิ่งที่ต้องแก้ปัญหา คือตัวเอง
บางคนทำบุญแต่ไม่ละบาป ก็เหมือนคนแต่งตัวแต่ไม่อาบน้ำ บางคนละบาปแต่ไม่ทำบุญ ก็เหมือนอาบน้ำแต่ไม่แต่งตัว บางคนมีครบทุกสิ่งแต่ก็ยังไม่คิดแบ่งปัน บางคนน่ะสวดมนต์ทุกวันแต่ก็ยังนินทา บางคนทำทานน่ะแต่ก็ยังเอาเปรียบ บางคนน่ะมีความรู้เพียบแต่ก็ยังดูถูกคน บางคนตัวสะอาดแต่ใจสกปรก บางคนดูแลคนอื่นได้แต่กลับดูแลพ่อแม่ไม่ได้ บางคนน่ะงดกินเนื้อสัตว์แต่ก็ยังข่มเหงเพื่อนมนุษย์ บางคนหาตัวเองไม่เจอ แต่กรรมอะหาเราเจอ
เราไม่ต้องไปบังคับให้ใครเหมือนเรา เราต้องขอบคุณเขา ไม่ใช่เอาบุญคุณกับเขา
โกรธคือกรรม เกลียดคือเวร เมื่อเราโกรธเขาเท่ากับสร้างกรรม เมื่อเราเกลียดเขาเท่ากับสร้างเวร ชีวิตของเราไม่ได้ต่อสู้กับคนที่โหดร้าย แต่เราต่อสู้กับความโหดร้ายในตัวคน การที่คุณทำดีลับหลังแล้วไม่มีคนเห็นค่า ดีกว่าการทำดีเอาหน้าแล้วรู้สึกอิจฉาคนลับหลังนะครับ
คนทุกคนที่มาเจอกัน เรามีเวลาอยู่ด้วยกันแค่ช่วงเวลาเดียว สั้นยาวแค่ไหนไม่รู้ มันอยู่ที่เรามาเจอกัน เพื่อเป็นของขวัญ เพื่อเป็นบทเรียน เพื่อเป็นการลงโทษ หรือเพื่อเป็นเจ้ากรรมนายเวรของกันและกัน อะไรไม่สบายใจ หยุดคิดเถิด อะไรมันจะเกิด ก็อย่าไปฝืนมันเอาไว้
หาซื้อกันไม่ได้คือความดี หนีกันไม่ได้คือความตาย ใช้แทนกันไม่ได้คือเวรกรรม ให้เราทำความเข้าใจว่าสรรพสิ่งในโลกไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายหายไปเป็นธรรมดาใครทำกรรมใดไว้ดีหรือชั่วก็ตามจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นไม่มีใครสามารถรับกรรมแทนกันได้นะ
อาจารย์บอกว่า เวรกรรมนั้นมันมีอยู่จริง ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น เราไม่ต้องไปผูกเวรกรรมกับใครให้เป็นทุกข์หรอก เพราะสุดท้ายแล้ว กรรมใครก็กรรมมัน เมื่อถึงเวลากรรมที่เขาทำมันจะส่งผลเอง
บางคนมีชีวิตอยู่ วัดไม่เข้า พระเจ้าไม่นบ วันศีลไม่ละ วันพระไม่ถือ แล้วเจ้าดีมาจากไหน พอตายก็เอาพระไปสวด พระก็เอาสตังโกมาสตังโกมา มือแล้วก็นบไปปากก็คุยกันไป ความหมายเนี่ย กุศลานะหมายถึงกุศล คุณงามความดี ให้สร้างตอนมีชีวิตอยู่ เมื่อเราสร้างเต็มภูมิแล้ว ไม่ต้องเอาพระไปสวดก็ไม่ตกนรก พระไปสวดเพื่อน้อมมาเป็นคติสอนใจ บ้านเราก็จะเหมือนคนนอนอยู่ในโรงเนี่ยไม่สวดให้คนตายฟัง ฟังไม่รู้เรื่องหรอก น้อมมาเป็นคติสอนคนเป็น ให้สร้างกุศลาก่อนตาย กุศลาน่ะหมายถึงกุศล คือคุณงามความดี คนเราไม่ได้มีค่าที่เนื้อที่หนังน้ำหนัก ชั่งเป็นกิโลขายไม่ได้ มีค่าที่คุณงามความดี ทำความดีไว้ลูก เป็นคนดีของลูก สร้างคุณงามความดีไว้หลาน เป็นคนดีของหลาน สร้างคุณงามความดีไว้ให้บ้านให้เมือง เป็นคนดีของบ้านเมือง สร้างคุณงามความดีให้แก่ประเทศชาติ เป็นคนดีของชาติ